สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ วันนี้จะมาขอหยิบยกความเชื่อโบราณ ทั้ง 10 ข้อด้วยกันนะคะ มีดังต่อไปนี้ 1. ห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์โศก การใส่ชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วย นั้นเป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น 2. จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลัง หรือตรงศีรษะให้เลื่อนการเดินทาง แต่หากเสียงร้องทักอยู่ด้านหน้าหรือซ้าย ให้เดินทางได้จะทำให้การเดินทางไปเป็นอย่างราบรื่นสะดวกสบาย 3. ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะตามปกติแล้วตุ๊กแกที่อาศัยในบ้านมักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวันถือเป็นลางบอกเหตุร้าย เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่าตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วมาอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตราย 4. นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าให้ความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาตินกแสกมักจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคนนะคะ 5. ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะเดินทาง แล้วถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะก่อนให้หยุดการเดินทาง ทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น 6. เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ไล่ ถือเป็นการแก้เคล็ด ให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาหา 7. กลางคืน ถ้าได้ยินเสียงร้องทักห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอกมาหลอน หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน 8. คนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่างให้ระวังปากนำเคราะห์ เพราะพูดไม่คิดและมักเป็นคนใจร้อน อารมณ์รุนแรง ขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจ 9. คนใดที่มีลักษณะผมหยิกๆ หน้าสั้น คอสั้น มักจะเจ้าชู้ แต่เป็นความเชื่อที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ต้องคิดว่าต้องดูจากภายในหัวใจ 10. คนใบหูใหญ่มักร่ำรวยและมีบุญวาสนา คนใบหูหนาเป็นคนมีศีลธรรม คนใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยวไร้บุญวาสนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี